สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะทุกคน วันนี้แอนจะไปฉีดวัคซีน moderna นะคะทุกคน โยโย่ สวัสดีวัยรุ่น moderna นะคะ อะไรก็คือวัคซีนเข้าแล้วเด้อ ตบมือรัวๆจ้า อันนี้ก็เป็นเข็มแรกของแอนนะคะทุกคน ใคร ใครฉีดวัคซีน moderna แล้วมาเมาท์มอยกันทุกคนมีเอฟเฟกต์อะไรไหมนะคะ หลังฉีดวัคซีนแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคน แล้วก็ ก่อนที่แอนจะไปฉีดวัคซีนวันนี้เนี่ย แอนเพิ่งหยุดออกกำลังกายไปเมื่อวานเองนะคะ ปกติแล้วอะ แอนเพิ่งไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตนะทุกคน เขาบอกว่าการก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนนะให้งดการออกกำลังกายหนึ่งสัปดาห์นะคะทุกคน แต่แอนเพิ่งอ่านเจอเมื่อวาน <laughs> ใดก็คือก็ไม่ได้เตรียมตัวนะ ก็นั่นแหละวัคซีนเขาเขาดีนะ อาจจะเอฟเฟกต์อาจจะแบบไม่ได้อะไรมากทุกคน คือแอนอะโดยโดยส่วนตัวแอนอะแอนแอนเคยนะคะ แอนเคยเป็นโรคหัวใจนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ เอส วี ที นะทุกคน แล้วก็แอนไปจี้มาแล้วนะคะ แอนไปรักษาไปจี้ออกแล้วนะคะทุกคน คุณหมอบอกว่าสามารถไปฉีดวัคซีนได้ตามปกติเลยนะคะ ก็มาดูกันนะ วันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะทุกคน ก็จะพยายามดื่มน้ำเยอะๆนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอไปขับรถกันแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน แอนไปฉีดที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะคะ ใกล้บ้านเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะมาอัปเดตไทม์ไลน์เรื่อยๆ แล้วก็อาการเรื่อยๆเนาะ ไปขับรถกันจ้า
เชิญหมายเลขศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ที่ช่องสาม
ทุกคนตอนนี้เรารอฉีดวัคซีนอยู่นะคะ ซึ่ง เอ่อ เขาจัดระเบียบได้ดีมากนะคะ
หัวใจเต้นเร็วอะ
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นมากแค่ไหน
ตื่นเต้นมากที่สุดในโลก หัวใจเต้นอะเจ้
ฉีดวัคซีนไม่เจ็บเท่าอกหักนะ เอ้ย
หายใจเข้าออกลึกๆตื่นเต้น แขนเสื้อเลย
หมอ
ขา ใจเย็นๆเออ เดี๋ยวใส่เสื้อก่อนเป็นขั้นตอน เออ ขั้นตอนนี้อ่าโอเค หายใจเข้าออกลึกๆนะ ไปถ้ามีไข้ทานพารานะคะ ถ้ามีอาการปวดเย็นได้นะหลีกเลี่ยงการนวดคลึงบริเวณที่ฉีดวัคซีนนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ โอเคไหม เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวยื่นเอกสาร
เป็นไงอะคะฉีดเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
หลังฉีดมัน หลังฉีดมันตึงๆตึงๆนิดนึงทุกคน มันจะตึงๆที่ ที่ที่ตรงเนี้ยนิดนึง เออแค่นั้นแหละ
แล้วอย่างอื่นมีปะคะ
เจอผู้ชายหล่อ
แน่แน่ใจเหรอคะว่าเป็นผู้ชาย
อย่าสิ เสร็จแล้วฮะทุกคนเข็มแรกของเราในวันนี้นะคะ
ใช้เวลาเบ็ด สิริรวม
ใช้เวลา
น้อยมาก
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่นานแล้วก็คนไม่ได้เยอะด้วยนะคะ ก็เข็มต่อไปนะ เข็มที่สอง สิบเอ็ดธันวานะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตไทม์ไลน์หรือว่าอาการให้ดูอีกรอบนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องกลับกันแล้วล่ะค่ะ ขณะนี้เวลาบ่ายสามนิดหน่อยนะคะ ทุกคนตอนนี้แอนอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัล เวสเกตนะคะ มาหาของกินนะ คือหลังฉีดวัคซีนเราหิวข้าวมากทุกคน แล้วก็อยากกินของหวานมากนะคะ ก็แค่แขนตึงๆนะ ไม่มีอะไรมาก
ไปหาอะไรกิน
ไปหาอะไรกินกันฮะ ไปฮะ สุดท้ายมาจบที่ฟู้ดคอร์ทนะคะทุกคน แอนได้อันนี้มา นี่ ชาเขียวนะคะ อยากกินของหวาน อร่อยอยู่นะคะ จัดตำซั่ว
เอาเลยตำนัว ที่
จัดตำซั่วปูปลาร้ามาตำซั่วปูปลาร้า ตำซั่วปูปลาร้าทุกคน
แค่แค่นี้นะ แค่นี้นะ
ไปกินข้าวก่อนนะคะ
วางหัว
นี่นะคะ สภาพหลังได้รับวัคซีนนะ อยากกินแต่ของแซ่บๆของหวานๆนะ
สินค้าหมดนะจะจองที่ไหนได้อ่ะ
ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วนะทุกคน
เนี่ยเนี่ย ต้องใช้ตัวนี้เจ็ดพันเก้า
อืม อาการยังไม่มีอะไรนะคะ นอกจากแขนตึงเฉยๆนะ แล้วก็ อาการไข้หรืออะไรก็ไม่มีนะจ๊ะ มีแต่อาการแบบหิวนะ หิวมาก หิวและโหย ก็ตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะทุกคนทุ่มหนึ่งละแอนถึงบ้านแล้วนะคะ จะมาอัปเดตอาการนะคะ ตอนทุ่มหนึ่งให้ฟังนะ ก็มีแค่อาการ ปวดปวดแขนด้านซ้ายด้านที่ฉีดนะคะ ก็เอี้ยวซ้ายไม่ได้นะทุกคนแบบเอี้ยวตัวไปทางซ้ายอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เจ็บนะ เมื่อกี้แอนเอี้ยวตัวหยิบการ์ดเพื่อจะเข้าลานจอดนะ ปวดมากทุกคนก็ไปซื้อยาพารามาละ เดี๋ยวจะกินก่อนนอนอะประมาณสัก หนึ่งถึงสองเม็ดนะ เออ นั่นแหละ คุณหมอบอกว่าถ้าปวดอะให้ทาน หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ ก็เบื้องต้นอาการไม่มีอะไรมาก แค่แบบเอี้ยวซ้ายไม่ได้ ปวดแขนซ้ายนะ อาการไข้ยังไม่มานะคะ อาการตัวร้อนยังไม่มานะ อุณหภูมิปกตินะคะ ทุกคน และเดี๋ยวจะไปอาบน้ำละ อืม เออ ง่วงนอนมากทุกคนดูตาดิ ตาปือ ตาปือง่วงนอนเวอร์อะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังตอนก่อนนอนอีกที อันนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ทุกคนมาอัปเดตอาการให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เบื้องต้นอาการไม่มีอะไรมากนะคะ ง่วงนอนมากทุกคนดูตายดิโอ้ยอาบน้ำลำบากมากทุกคนใช้ได้แค่มือขวาข้างเดียวสระผมลำบากมากล้างหน้าลำบากมากนะคะ แต่ก็คือเออเจ็บแค่แขนฝั่งที่ไปฉีดนะคะ เอี้ยวซ้ายไม่ได้นะทุกคนน่าจะนอนตะแคงซ้ายไม่ได้ เจ็บเจ็บมากนะคะ เอี้ยวไม่ได้เลยนะคะ ก็ใครมีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ ก็ แอนไปฉีดที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะ จัดลำดับคิวดีมากนะคะ ทุกคนมาตรการดีมากนะคะ แล้วก็ไวมากนะ แอนทำไม่ถึง แอนไปฉีดไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ หลังฉีดวัคซีนก็อย่างที่เห็นนะ หิวนะคะ อยากกินของหวานมากนะทุกคนก็พยายามทานน้ำเยอะๆนะ เพราะว่าหลังฉีดอ่ะมันจะรู้สึกโหยนะ มันจะรู้สึกอยากกินของแบบหวานๆเย็นๆนะ ไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่าแต่แอนเป็นง่วงนอนมาก สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนมาอัปเดตอาการให้ฟังนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นอกจากตึงแขนอย่างเดียวนะ นอนตะแคงซ้ายไม่ได้นะคะ ไม่มีไข้นะ แล้วก็อุณหภูมิปกติเลยนะ ตัวเย็นปกติเลยนะคะ ทุกคน โดยรวมนะคะ ตึงแค่แขนอย่างเดียวนะคะ สงสัยจะทำงานบ้านไม่ได้นะคะ วันนี้ เออ วัคซีนมัน วัคซีนมันดีอ่ะ เออ มันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากนะคะ ทุกคน ใคร ใครฉีด moderna ใครรอ moderna หรือใครฉีด moderna ไม่ต้องกลัวนะทุกคน เอฟเฟกต์น้อยมากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ มาอัปเดตตอนเช้าให้ทุกคนฟังอีกทีนึงนะ เพื่อความสบายใจแล้วไม่มีอะไรนะ แอนไม่มีไข้นะ แอนอยู่ได้ แอนอยู่คนเดียวนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แอนด้วยนะคะ บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน สวัสดีค่ะ